สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 221 คำถามถามว่าพ่อผมอายุ 56 ออกจากงานขาดส่งประกันสังคมมาตรา 33 มา 8 ปี ไม่เคยติดต่ออะไรกับประกันสังคมอีกเลย ยังขอเงินชราภาพได้อยู่ไหมครับ ถ้าจะตอบสั้นๆนะครับก็คือขอได้ครับยังมีสิทธิ์อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้อายุ 56 ปี ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบที่จะ ไปใช้สิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพนะครับ คือประกันสังคมเขาก็มีกำหนดนะครับว่า ถ้าเกิดว่า ผู้ประกันตนหรือว่าผู้มีสิทธิ์เนี่ยนะครับเกิดสิทธิ์ขึ้นเมื่อไหร่นะครับในแต่ละกรณีไม่ใช่เฉพาะชราภาพนะครับ เมื่อเกิดสิทธิ์ขึ้นแล้วที่จะได้รับเงินนั้นๆนะครับ ถ้าไม่ไปติดต่อขอรับภายในเวลา 2 ปีเนี่ยนะครับ ต้องมีเหตุผลที่เพียงพอไปชี้แจงกับประกันสังคมว่าทำไมเกิดสิทธิ์ขึ้นแล้วใน 2 ปีทำไมจึงไม่ไปติดต่อนะครับ เดี๋ยวประกันสังคมเขาก็จะพิจารณาเองนะครับว่าจะให้หรือไม่ให้อย่างไรนะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่เกิน 2 ปีเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องมีเหตุผลอะไรไปชี้แจง คือเราไป ยื่นขอรับเงินกรณีชราภาพได้เลยนะครับ แล้วที่ว่าเกิดสิทธิ์เนี่ยทำไมจึงยังไม่เกิน 2 ปี ก็เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณเนี่ยออกจากงานมาเมื่อ 8 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่คุณบอกว่าขาดส่งจริงๆคุณพ่อคุณไม่ได้ขาดส่งนะครับ คือไม่ได้เป็นผู้ประกันตน ไม่มีหน้าที่ต้องส่ง อย่าไปใช้คำว่าขาดส่งเลย มันเหมือนกับเราบกพร่องยังไงไม่รู้นะครับ คือตัวเราไม่ได้ขาดส่ง เราส่งครบถ้วนสมบูรณ์ในตอนที่เป็นผู้ประกันตน แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนก็ไม่มีหน้าที่ต้องส่งในระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมานะครับ และย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีในตอนที่ออกจากงานเนี่ยนะครับ ก็เกิดคุณสมบัติขึ้น 1 ข้อนั่นคือความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง แต่ยังไม่ครบองค์ประกอบครับ ต้องรอคุณสมบัติอีก 1 ข้อมาบรรจบกันนั่นคืออายุไม่น้อยกว่า 55 ปีบริบูรณ์นะครับ ดังนั้นตั้งแต่คุณพ่อคุณน่าจะอายุ ช่วง 48 49 มาจนถึง 54 เนี่ยคือยังไม่เกิดสิทธิ์นะครับ มาเกิดสิทธิ์จริงๆในตอนที่อายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ เดือนที่ถัดจากอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์คือเดือนที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้ครับ และ วันนี้ครับอายุ 56 ก็ น่าจะเกินจากวันที่เกิดสิทธิ์นั้นมา ไม่น่าจะเกิน 2 ปีนะครับ ยกเว้นว่านับอายุกันผิดเนี่ยอาจจะเกินนะครับ ยังไงไปดูด้วยนะครับว่านับผิดนับถูกอย่างไรนะครับ แล้วก็รีบไปติดต่อด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยเวลาทิ้งไปนานๆแล้วเกิน 2 ปีเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับต้องมีเหตุผลที่เพียงพอไปชี้แจงนะครับ ถ้าไปณ วันนี้เร็วๆนี้ ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรนะครับ คือมีสิทธิ์โดยสมบูรณ์อยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญคลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน EP ถัดไปครับ สวัสดีครับ